ค่ะก็ขอสวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้แมวเหมียวขอ แนะนำนะคะ ตลาดแห่งใหม่นะคะ วันนี้เปิดเป็นวันแรกก็คือตลาด ชุมชนวัดบ้านหนองแดงนะคะ ตั้งอยู่ที่ บ้านหนองแดงนะคะตำบลเหล่าปอแดง อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครนะคะ พื้นที่กว้างขวางเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เปิดตลาดวันแรกนะคะ ก็เลยอยากจะมารีวิว แล้วก็แนะนำสถานที่ให้กับ ผู้ชมหรือผู้สนใจนะคะ ที่จะหาแหล่งขายแห่งใหม่นะคะ ที่กว้างขวางนะคะ ตอนนี้ยังมีพื้นที่ว่างนะคะ เยอะแยะนะคะ อยู่ติดริมถนนนะคะ เส้นทาง ไปบ้านหนองปะน้อยนะคะ จากพลยังคำหนองแดงหนองปะน้อยนะคะ เส้นทางสะดวก ตอนนี้นะคะ ก็เผื่อมีท่านใดสนใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพื้นที่กันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้เป็นวันแรกนะคะ ก็จะมีแม่ค้าซึ่งมาตั้งร้านกันใหม่ๆอยู่นะคะ หลายๆท่าน เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่ามีใครขายอะไรบ้างนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ช่วยสุพีพังคาเนาะค่ะ
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ เอาเว้าเรื่องตลาดบ้านเฮ้าแน่ค่ะเป็นแนวใดเนาะคือใหญ่โตโอรานแท้
ครับ โอ้ครับผมก็คือตลาด ชุมชนวัดหนองแดงนะครับก็คือเปิด
ค่ะ
วันจันทร์วันพุธและก็วันศุกร์ครับ
จันทร์พุธศุกร์เนาะค่ะ
ครับผม
เปิดตักโมงเนาะค่ะ
ก็คือเริ่มตั้งแต่ บ่าย บ่าย 15 นาฬิกาครับ
ค่ะบ่าย 3 เนาะค่ะค่ะค่ะ
บ่าย 3 โมงครับ เป็น ถึงประมาณ 2 ทุ่มเนาะ
ค่ะ ทุ่ม 2 ทุ่มลูกค้าเมื่อเนาะค่ะค่ะ
ครับผมประมาณ2 ทุ่ม ครับ
เสร็จแล้วบัดนี้ก็เก็บค่าเช่าแบบใดเนาะค่ะ
ก็คือช่วงแรกนะครับมาจองที่ขายก็คือ
อืม
ล็อกด้านหน้านี่จะ ล็อกละ300ครับ300แล้วก็ด้านครับผม
300 ต่อเดือนบ่หรือต่อวันหรือ
ไม่ครับคือเฉพาะ ที่จองครั้งแรกครับ
อ๋อจองครั้งแรกค่ะค่าจองค่าจอง
แล้วก็ขายฟรีไป1 เดือนขายฟรีไป1
ค่ะ
เดือนหลังจากนั้นพอ1 เดือนปุ๊บ ก็จะเก็บแผงละ20 บาท ครับผม
อ๋อค่ะค่าจองนี่
คือต่อวันที่เฉพาะวันที่มาขายครับ
วันที่มาขาย
ครับผม
ทุกแผงบ่คะ20 บาท
ใช่ครับผม
โอ้ค่ะเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวจะได้ประชาสัมพันธ์ให้คนที่กำลังหาที่ขายของ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
เดี๋ยวถ้าเกิดยังไง ถ้าเกิดจองก็คือจองกับท่านผู้ช่วยเลยบ่คะ
ก็กับผมก็ได้ครับหรือกับผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ มีเบอร์โทรให้บอค่ะ
ห รือกับ กรรมการ แล้วก็กับ ไอ กับ
พระอาจารย์บ่
พระอาจารย์ครับอ๋อครับผม
อ๋อพระอาจารย์เนาะเพิ่นอันสถานที่ตรงนี้น่ะมันเป็นที่ของ
ของสัตว์ของไอ้ธรณีสงฆ์ครับเป็นของวัดครับ
ของวัดเนาะเราเข้าไทยการถมเนาะการถมที่ตัวนี้ก็
ครับผม ครับผม
จากสายบุญทั้งหลายเนาะจากชาวบ้าน
ครับผมก็จากสายบุญ แล้วก็เป็น เงินส่วนของวัดมาที่ว่าเก็บมาตั้งแต่เจ้าวัด
อืม
ก่อนแต่ว่าก็เอามาถมแล้วก็หาเงินกลับคืนให้บัญชีของวัดครับผมแต่ว่าสายบุญส่วนมากก็จะเป็นสายบุญที่ว่ามาร่วม
บัญชีของวัดแทนเนาะโอ้เป็นค่ะ ค่ะมาร่วมถมที่เนาะเมื่อก่อนมันเป็นสระเก่าเนาะ
บริจาค ชมครับ ครับผม
ค่ะเส้นทางก็สะดวกสบายเนาะค่ะค่ะขอเบอร์โทรหน่อยค่ะเผื่อติดต่อท่านผู้ช่วยสุพีค่ะ
ครับผม สะดวกครับเป็น ครับผม เบอร์โทรของผมนะครับเบอร์โทร 0934511794ครับผม
ค่ะ
ครับผม ครับ
0934511794เนาะค่ะเผื่อใครสนใจก็
ครับผม ครับผม
ให้โทรติดต่อท่านผู้ช่วยเนาะตอนที่เราฝากลงไลน์นี้เนาะค่ะเนาะ
ครับผมครับผม ครับผมครับผม
เดี๋ยวจะไปชมบริเวณต่างๆเนาะค่ะว่าวันนี้วันแรก
ครับผม ครับผมวันนี้วันแรกครับ
ก็จะมีแม่ค้ามาอยู่แต่ว่าบ่ทันหลายเนาะก็เป็นการเริ่มต้นนะคะ
ครับผม ก็คือเป็นการเริ่มต้นครับ
ค่ะค่ะเดี๋ยวจะเขาไปชมของ
ครับผม ครับผม
สถานที่และบริเวณเนาะค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะเอายายเสิร์ชมาขายหยังมื้อนี้นะ
ไข่ปลาแดก
โอ้ขายปลาแดกขายเกลือ
เลือดแปลง
ขายเลือดแปลงบ่ขายเลือดแปลงเฮ็ดเองบ่
โอ้ยพนาโชคอร่อยละกะแล้วก็เฮ็ด้
โอ ครูผัดบ่คันเคยกินเนาะจักบาทเนาะเลือดแปลงนี่เนาะ
25 บาท
15 บาท
25
โอ้25 บาทแล้วก็มีเกลือเนาะเกลือนี่ยายก็ต้มเองบ่เออสิได้อุดหนุนเกลือเพราะอย่างอื่นก็คือสิเพราะว่ามื้อแรกก็เลยอยากอุดหนุนเนาะค่ะคุณยายเนาะค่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 ะอ่ะ
20 บาท จ้ะ ค่ะอุนนแดง สบาย
เดี๋ยวครูสิอุดหนุนเกลือเด้อคุณยายเด้อ20จักบาทขาเกลือนะ
20
20 บาทเด้อคุณยายเด้อใส่ถุงเด้อ ยายจองทีมาหลายมือละบ่
ลายมืออยู่นะ
ค่ะค่ะเนาะให้ขายดีเด้อ
ค่ะ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวคุณครูจ่ายตังค์เด้อคุณยายเด้ออุดหนุนยายเสิร์ฟเป็นไร่แรกเลยเด้อของ
จ้ะ
ตลาดวัดหนองแดงเด้อค่ะเด้อ อันนี้ค่ะเป็นร้านที่สองของตลาดวัดหนองแดงเนาะค่ะวัดบ้านหนองแดงเอามีอย่างแน่มีตะไคร้เนาะมี
ไข่รวมมะละกอ
ข่าร่วมเนาะกับใบอันนี้เนาะเพื่อเฮ็ดเครื่องต้มมีหมักฮุงมีหมักพริกมีหมักนาวโอ้ตำฮุงก็เรียบร้อยในนี่เนาะ
ข้าวต้มยวนข้าวต้มหมูข้าวต้มยวน
มีข้าวต้มมีปลาแห้งเนาะ เออนะคะแม่ค่ะ
กินกับตำบักหุ่ง
ค่ะค่ะเนาะคักอยู่ได้นี่ เลยขายแล้วบ่คะมื้อนี้
ขายแล้วค่ะ
โอ้ขายดีไวแท้เนาะขายดีไวแท้ สิมาขายทั้ง3 มื้อเลยบ่คะจันทร์พุธศุกร์เพิ่นน่ะ
ค่ะมีก็มา
เออเออ
มันใกล้บ้านเฮานะ
เอา แหกหมานเนาะสิซื้ออุดหนุนข้าวต้มข้าวต้มเอิ้นว่าข้าวต้มหยังอันนี้นะ
สนุนข้าวต้มหมู
ข้าวต้มหมูบ่คะอันจักบาทเนาะนี่
ข้าวต้มหมูกระเทียมยวนทำเอง
อ๋อเฮ็ดเอวเองเลยอันจักบาทเนาะ
เองต้มเอง
เออเอา
20 บาท
ค่ะเอา10 บาทกับพ่อจุกมากินข้าวแรงน้ำค่ะค่ะค่ะอุดหนุนเนาะ โอ้ให้ขายดีเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวจะรอกับมีหมูมาขายดอกเนาะเซาเพิ่นจักบาทที่ตอนนี้นะคะ เซาแผงขายนี่ค่ะ
เมื่อละ20 บาท
อ๋อมือละ20 บาทพ่อเซาอยู่เลยเนาะพ่อมาขายอยู่เลยเนาะค่ะค่ะเอาเดี๋ยวพูด อุดหนุนไปเดี๋ยวมาอุดหนุนใหม่เด้อ
แดงจ้า
โอ้อ้าวสวัสดีค่ะแม่ค้าคนสวย
สวัสดีค่ะ
โอ้ขายอย่างน้อ
ขายลูกชิ้นปิ้งค่ะ
ห่วยลูกชิ้นปิ้งก็งามคือคนขายคือกันตัวนี้
จ้าแซ่บจ้าแซ่บ
เอาตามิดบ่ได้มาบ่มันแยกวงบ่
จ้าดังเลยแจ้ง
ดังละแยกวงเนาะค่ะเอาขายลูกชิ้นหยังแน่มีลูกชิ้นหยังแน่อันใดเนื้ออันใดเนื้อ
เนื้อจ้าลูกชิ้นหมูค่ะนี่เนี่ยค่ะเนื้อนี่หมูจ้า
อันนี้เนื้อ อันนี้หยังคะตัวนี้
หมูค่ะ
หมูแล้วก็
ปลาจ้า
ปลาเนาะไม้จักบาท
10 บาทจ้า
ไม้ละ 10 บาท เอาลูกชิ้นหยังมา จะใส่คะนี่เฮ็ดเองบ่ลูกชิ้นหรือว่าซื้ออ๋อซื้อมาแต่ว่าเฮ็ดหยังเองคะ
มาจ้า ค่ะ
เฮ็ดน้ำจิ้มบ่เองหรือเฮ็ดหยังเอง
น้ำเอกที่เองจ้าน้ำจิ้มแซ่บ้จ้า
โอ ค่ะค่ะขายดีบ่แต่ละมื้อนี่
ขายดีค่ะ
มื้อนี้มาตลาดใหม่บ่มื้อนี้
มาโอ้ขายประจำนะคะ
ขายแตะเกาคือเลาะขายเนาะ
ขายโรงเรียนขาย ตลอด
อ๋อค่ะค่ะ
ขายมา 25 ปีแล้วจ้า
อ๋อค่ะมื้อนี้เราก็เลยมาขาย
จ้ามาตลาดเจ้าของค่ะบ้านเจ้าของเด้อ
มาตลาดบ้านเฮา เออ กระตั้นเนาะแม่ค้ากระตั้นคนสวยเด้อ
จ้า วันเพ็ญมีไกรลาดจ้า
อ๋อค่ะค่ะเอา
จ้าชื่อจริงเลยจ้า
ค่ะค่ะอีหยังก่อนคะ
เฟซติดตามในวันเพ็ญมีไกรลาด
วันเพ็ญมีไกลลาดเนาะโอ้ค่ะติดตามเพิ่นนำเด้อเพิ่นเป็นแม่ค้าคนสวยเด้อใจดีนะคะ ใจดีแล้วก็แถมตลอด แถมตลอด โอเคค่ะเดี๋ยวอุดหนุนอุดหนุนมื้อนี้อุดหนุน
จ้าถ้าเมาแล้วแถมเป็นรถจ้ะ
ค่ะถ้าเมาแถมเป็นรถใช่ไหม <laughs> โอ้ยโอ้ยถูกใจแท้เนาะแม่ค่ะ เอาลูกชิ้นหมูกับเนื้อย่างละไม่เนาะอุดหนุนค่ะวันนี้ค่ะ โอเคค่ะ อันนี้จะเป็นภาพบรรยากาศของตลาดบ้านหนองแดงเด้อค่ะ อยู่ติดถนน โพนยังคำหนองแดงหนองปะน้อยนะคะเส้นนี้นะคะ ก็จะสะดวกสบายในการเดินทางเข้ามา แล้วก็มีลานจอดรถค่อนข้างกว้าง เพราะฉะนั้นพ่อค้าแม่ค้าที่กำลังหาพื้นที่ในการ จำหน่ายสินค้าตลาดนัดนะคะ ก็ขอเชิญทุกท่านที่ตลาดวัดหนองแดงนะคะ
บ้านว่างให้เจ้าด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วก็มีเจ้าของบ้านนะคะ โฆษณาว่ามีบ้านว่างให้เช่าหลังนี้นะคะเผื่อใครจะขายของนะคะ ก็ขอเชิญทุกท่านนะคะ ที่สนใจหาพื้นที่ในการจำหน่ายสินค้านะคะ ก็ที่ บ้านหนองแดงนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ